กระชากไปเลย โดนนะนะ กลับมาย้อนกลับมาซ้ำโหดจัด โหดจริง เจ๊หญิงไม่ได้บอกนี่นะ มาอีกหนึ่งตัว กับ Gen X Metallic Color สีทองตัวเดิม นี่แต้มที่ 6 แล้วนะ ร่องนี้เดือดจัดอะนี่ในร่องสวน ดูตัวปลา ไซส์พอๆกันหมดเลย กับ Gen X Metallic Color ตัวสีทองตัวนี้ครับ แต้มที่ 6 แล้วนะ นี่ตาแดงๆนะนะพกก็เถอะ กัดโคตรดีอะ แล้ววัดปลาติดโคตรง่ายครับเหยื่อตัวนี้ครับ ขนาดเหยื่อ 3.2 เซนครับ น้ำหนักของมันอยู่ที่ 6.5 กรัมครับ ไม่ต้องกลัวจะตีไม่ออกครับ ที่โคตรไกล นี่ Gen X ครับ